แต่ตอนนี้นะครับเรื่องราวดีๆก็กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่นานข้างหน้านี้
อ่า
อย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับว่าคุณหมากกับคุณคิมเบอรี่เขากำลังจะเข้าสู่พิธีวิวาห์กันทุกขณะแล้วแต่คนเราเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
เคยไหมแบบว่าเมื่อปีที่แล้ววันนี้
อ่า
ทำอะไรไว้แล้วเดี๋ยวนี้มันดีนะ
ก็จะเป็นสตอรี่
IG Story หรือแม้กระทั่ง Facebook มันจะวนให้เราได้เห็นว่าเมื่อปีที่แล้วเราทำอะไรกันเตือนความจำแล้วก็เมื่อวันที่
ค่ะ เตือนความจำอ่า
17 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยก็เตือนความจำนะครับ เรื่องหนึ่งของคุณคิมเบอร์รี่กับคุณหมากนั่นก็คือวันที่คุณหมากเนี่ยเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไง
อ่า อุ๊ยขนลุกเลยดูนี่
ปีหนึ่งแล้วนี่เห็นไหมเขาบอกว่าย้อนภาพวันแห่งความสุขเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
วันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม คู่รักพระเอกนางเอกอย่างหมากปริญสุภารัตน์และก็คิมเบอร์รี่นะครับ
อ่า
ที่เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโรแมนติก โดยนางเอกสาวคิมเบอร์รี่นะครับก็แชร์โมเมนต์ครบรอบ
ค่ะ
1 ปีที่ถูกขอแต่งงานนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับคลิปหวานๆแล้วก็ข้อความภาษาอังกฤษที่แบบ
อืม
คืออ่านแล้วแปลแล้วเนี่ยมันเข้าใจว่าความรักของคนทั้งคู่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ปีถึงผ่านมาแล้วก็ยังมีภาพที่ทั้งคู่ฉลองกันหวานฉ่ำอีกด้วย
อ่า
ซึ่งตอนนั้นจำได้รู้สึกว่าจะมีคุณณเดชน์ด้วยใช่ไหม
ใช
คุณณเดชน์คุณยาย่าใช่ไหมที่เขาไปเซอร์ไพรส์กันตอนที่เขาไปเที่ยวกันเมืองนอก
่ อืม ใช
พี่ก็เคยนะ
่
IG Story ฉันเคยวนมา
ใช่
มันบางทีคือวนมาเนี่ยคือ คนเก่า
อ๋อ
เลิกไปแล้ว แล้วก็วนกลับมา
น่ากลัว
มัน
สะดุ้งโหยงเลย
ฉั นไม่เคยมี story กับใครที่แบบว่าคนเดิมแล้วอยู่เขาปี
นานข้ามปี เออ
ทำไงดีอ่ะ
เลิศจริงๆยอมเลยตบมือให้
ไม่ ไม่ <laughs> เคยเป็นไหมคุณผู้ชม คือแบบ IG Story ย้อนกลับมาเอ้า
และอย่าให้คนปัจจุบันเห็นเด็ดขาด
ไม่ก็คือแบบ
<coughs> ขำ
<laughs> แล้วไม่เคยได้ใช้วันเทศกาล
และเผาตัวเองด้วยประเด็น
วันเทศกาลสำคัญกับใครครบ1 ปีเลย
เออ
แปลกมาก หรือเพราะเราเป็นคนดูดีเกินไป จะไม่มีใครอยู่กับเราครบรอบนานขนาดนั้น
เออเราเป็นคนดีเกินไง
ก็รอลุ้นกันแล้วกัน
เออ
สงกรานต์ปีหน้าจะอยู่กับคนเดิมหรือเปล่า
ยังไงเออก็รอลุ้นอยู่นะเออ
เราลุ้นอยู่นะเอาให้รอด
เออ